ค่ะ วันนี้เรามาดูรถกันนะคะ รถบ้านราคาถูกค่ะ มีให้เลือกหลายคันเลย ไมตี้เอ็กค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงค่ะ รถตำรวจค่ะ ฝากขาย โตโยต้าไมตี้เอ็กค่ะ เครื่องดีสีสวยค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ค่ะ ไมตี้ค่ะ ไมตี้ตอนเดียวพร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีวิ่งไกลสบายเลยค่ะ ไมตี้ตอนเดียว สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ไมตี้ตอนเดียว เบนซ์ค่ะ เบนซ์หนึ่งสองสี่ค่ะ รถสวยมาก รถคุณครูฝากขายค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ เบนซ์ เบนซ์หนึ่งสองสี่ เครื่องดี แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ภายในสวย รถผอ.ฝากขายค่ะ อืม ภายในสวยมาก เกียร์ออโต้ค่ะ เอ็น จี วี บวกน้ำมันค่ะ ภายในสวยค่ะ ราคา เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ภายในสวยมากค่ะ รถส่วนมากจอดค่ะ ไม่ค่อยได้ขับไปไหนค่ะ ท่านผอ.มีรถหลายคันค่ะ ก็เลยเอามาฝากขายค่ะ ขายแบบ ขายแบบถูกๆเลยค่ะ ใคร เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆคนค่ะ ขับเบนซ์ เบนซ์หนึ่งสองสี่ค่ะ หายากค่ะ เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ สนใจสอบถามได้นะคะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ อันนี้รถเก๋ง สองหกศูนย์ ซี จ้ะ อ่า ภาษีหกสามนะคะ คันนี้ ห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ ดัตสันค่ะ เก๋งดัตสันค่ะ เดิมบางค่ะ เดิมบางจริงๆค่ะ คันนี้ ขับทั่วไทยเหมือนกันค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ลำโพงเต็มสเต็ปค่ะ ภายในก็พอใช้ได้ค่ะ สวยเดิมบางดีค่ะ ใครชอบดัตสัน เอ่อ รุ่นเก่านะคะเนี่ย สวยมากค่ะ สี่ ห้าหมื่นเก้าค่ะ คันนี้ ห้าหมื่นเก้า ที เอฟ อาร์ ค่ะ ที เอฟ อาร์ ตอนเดียวค่ะ ทะเบียนสวยค่ะ ที เอฟ อาร์ ตอนเดียว เก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ที เอฟ อาร์ ตอนเดียว มี power ค่ะ พวงมาลัย power มีคอกพร้อม สีสวยเครื่องดี คัสซีงามค่ะพี่ มีคอกพร้อมใช้งาน เสริมแหนบพร้อมใช้เลยจ้ะ ช่วงล่างดี มีแม็กไลเนอร์ด้วยค่ะ แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์ อ่า ภายใน ภายในก็สวยค่ะ พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพลงเพราะต้องร้องเองนะคะ อ่า รถสวยค่ะ รถสวย เก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สนใจติดต่อนะคะ เนี่ยค่ะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สอบถามได้เลยค่ะ รถเก๋งค่ะ โตโยต้าโซโลน่าค่ะ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ โตโยต้าโซโลน่า สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ โตโยต้าโซโลน่าค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ ขับปกติค่ะ มีเล่มพร้อมโอนภาษีหกสามค่ะ โตโยต้าโซโลน่า อ่า มีเก๋งคู่แฝดค่ะ เก๋งคู่แฝดโตโยต้าโซโลน่าเหมือนกันค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ เก๋งคู่แฝดค่ะ เก๋งคู่แฝดค่ะ โตโยต้าโซโลน่าพร้อมใช้งานค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ เกียร์สปอร์ตเทคค่ะ โฟวินนะคะ คันนี้เกียร์สปอร์ตเทคค่ะกำลังมองหารถโฟวินนะคะ พร้อมใช้งานค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ เกียร์สปอร์ตเทคโฟวิน ภายในสวยค่ะ พร้อมใช้งาน เห็นไหมคะ สวยมากค่ะ รถ รถคุณครูฝากขายค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ เกียร์สปอร์ตเทคโฟวินค่ะ เดิมบางค่ะ ราคาถูกค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ นิสสัน เอส ดี สามสิบ ค่ะ เดิมบางค่ะ รถเก่าเก่าเก็บเลยค่ะ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้สวยสดงดงามค่ะ เดิมบางค่ะ ตอนเดียวค่ะ พร้อมใช้งาน อดีตรถราชการทำงานประปาเป็นนายช่างนะคะเนี่ย ส่วนมากจอดค่ะ เดิมบางทุกคันค่ะ รถตู้รับส่งนักเรียนค่ะ มีรถตู้รับส่งนักเรียนมีรถตู้หลายคันนะคะ มีราคา เก้าหมื่นแปดพัน แปดหมื่นเก้าพัน ค่ะ อันนี้รถ สี่ล้อกลางค่ะ เครื่องดีคัสซีสวยค่ะ ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีคอกพร้อมใช้ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ แล้วก็มีรถตู้คอมพิวเตอร์อีกแปดคันนะคะ สอบถามราคากันได้เลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่รับชมค่ะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สอบถามได้ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ สนใจคันไหน สอบถามได้นะคะ ตอบคำถามได้ทุกเงื่อนไขค่ะ มีรถกระป๋อด้วยค่ะ สามคันตอนนี้กระป๋อโฟวินค่ะ ใครสนใจรถกระป๋อก็สอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ